ช่วงเวลาของการเดินทาง เข้าสู่การเลื่อนระดับของคู่ทวินเฟลม นี่เป็นช่วงเวลาของการเดินทาง เข้าสู่การเลื่อนระดับของคู่ทวินเฟลมจำนวน 144,000 ดวง ที่ได้จุติลงมา เพื่อช่วยเหลือมนุษยชาติไปพร้อมๆกับการเลื่อนระดับของดาวเคราะห์โลกอยู่ในเวลานี้ ซึ่งพวกเขาถูกเรียกว่าผู้นำแห่งแสงสว่าง เพราะสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ หรือทวินเฟลมนี้ สามารถโอบอุ้มคลื่นความถี่ของแสงไว้ภายในกายได้สูงกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ที่มีกายมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความหนาแน่น และในขณะที่ลำแสงโฟตอนและแกมมา กำลังถูกส่งเข้ามายังโลก เพื่อเจาะเข้าไปในเซลล์ทุกเซลล์ของสิ่งมีชีวิต ทุกชีวิตอยู่นี้ พวกเขาซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถรวมแสงนี้ได้ก่อนคนอื่น ก็จะเป็นผู้ที่สามารถนำแสงสว่างส่งต่อไปให้แก่ผู้อื่นเข้าถึงพลังงานนี้ได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้น และทวินเฟลมจำนวน 144,000 นี้ เป็นผู้ที่ได้รับการยินยอมจากคู่พันธมิตร หรือผู้ที่ได้ทำพันธสัญญาร่วมกันแล้วด้วย ดังนั้นจงมั่นใจได้ว่าเจตจำนงเสรีของมนุษยชาติจะไม่ถูกละเมิดอย่างแน่นอน และในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา ได้เกิดการรวมตัวอีกครั้งของคู่ทวินเฟลมเป็นจำนวนมาก ซึ่งได้สร้างความรู้สึกที่ลุ่มลึกและยากเกินกว่าจะพรรณนาได้ กับรูปแบบของความรักที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และกับการที่ต้องเอาชนะอีโก้ของตัวเองของพวกเขาให้ได้ อีกทั้งการได้พบกันของพวกเขา ยังได้ทำให้ความปรารถนาตามธรรมชาติที่ต้องการเติมเต็มด้วยการเป็นหนึ่งเดียวกันกับบุคคลอื่นบังเกิดขึ้น โดยที่พวกเขาไม่เคยรู้สึกถึงความต้องการเช่นนี้มาก่อนหน้าที่จะพบกับคู่ทวินเฟลมของพวกเขาอีกด้วย และจากที่ทวินเฟลมตัดสินใจ อาสาที่จะอยู่บนโลก ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงนี้ จึงทำให้พวกเขาต้องพบและผ่านความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส กับการที่ต้องต่อสู้ อยู่ในกรงล้อมของสังคมโลกมายา โดยเฉพาะกระบวนการต่อต้าน อาการของความทรงจำที่ลบเลือนไป เพื่อให้พวกเขา ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง และปฏิบัติภารกิจ ที่ได้ทำพันธสัญญาเอาไว้ให้เสร็จสิ้นไป